ที่บ้านหลังเล็กในชุมชนอบอุ่นมีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อซาดา เธอสวมฮิญาบสีฟ้าสดใส และมีแมวน้อยแสนรู้ชื่อว่า เปาะทิ เปาะทิขนสีขาวนุ่มนิ่ม ตากลมโต มันชอบกระโดดเล่น และฟังเสียงของซาดา เวลาซาดาร้องเพลง เปาะทิก็จะกลิ้งไปมาอย่างมีความสุข เปาะทิไม่ได้เป็นแค่แมวธรรมดา มันรู้ว่าซาดาชอบวางกุญแจไว้ใต้หมอน บางวันเมื่อซาดาลืมกำลังหา เปาะทิก็จะเดินไปคาบกุญแจมาให้เจ้าแมวตัวนี้ ฉลาดจริงๆ เลยนะ ซาดาหัวเราะและลูบหัวมันเบาๆ วันหนึ่งฝนตกหนัก ลมแรงจนประตูหลังบ้านเปิดออก ซาดากำลังง่วนอยู่ในครัว ไม่รู้เรื่องเลย เปาะทิเห็นประตูเปิด รีบวิ่งไปดันประตูปิด แต่ประตูหนักมาก มันใช้ทั้งตัวดันโชคดีที่ซาดาเห็นทันเวลา เธอวิ่งมาช่วยและปิดประตูสนิท ขอบคุณนะ เปาะทิ ซาดายิ้มกว้าง ตั้งแต่นั้นมา เปาะทิกลายเป็นฮีโร่ตัวน้อย เด็กๆ ในละแวกบ้านชอบมาเล่นกับมัน ซาดาก็ภูมิใจในเจ้าแมวน้อยแสนรู้ของเธอ เปาะทิไม่ใช่แค่แมว แต่มันคือเพื่อนแท้ของฉัน ซาดาพูดพลางอุ้มเปาะทิไว้แนบอก เปาะทิก็ร้องเมี้ยว ตอบรับอย่างพอใจ